ออกเดินทาง ไปหาความฝัน ที่ตัวฉันก้าวเดินอย่างตั้งใจ แม้มันจะเหนื่อยล้าสักแค่ไหน ฉันจะไม่ ยอมแพ้แม้ว่ามันจะแสนไกล เพราะว่าความสวยงามระหว่างทางทุกทุกอย่างมันคอยย้ำให้มั่นใจว่าสิ่งที่ฉันเชื่อที่ฉันทำจะตอกย้ำ ว่าฉันคิดฉันมาถูกทาง ก้าวเดินไป แม้จะล้มสักกี่ครั้งไม่เป็นไร ขอให้ใจของฉันยังมีหวังแม้ว่ามันจะท้อจนไม่ไหว ก้าวเดินไป ออกไปหาความฝัน ที่ตัวฉันก้าวเดินอย่างตั้งใจ ใจ แม้มันจะเหนื่อยล้า ออกเดินทาง ไปหาความฝัน ที่ตัวฉันก้าวเดินอย่างตั้งใจ แม้มันจะเหนื่อยล้าสักแค่ไหน ฉันจะไม่ ยอมแพ้แม้ว่ามันจะแสนไกล เพราะว่าความสวยงามระหว่างทางทุกทุกอย่างมันคอยย้ำให้มั่นใจว่าสิ่งที่ฉันเชื่อที่ฉันทำจะตอกย้ำว่าฉันคิดฉันมาถูกทาง ก้าวเดินไป แม้จะล้ม สักกี่ครั้งไม่เป็นไร ขอให้ใจของฉันยังมีหวังแม้ว่ามันจะท้อจนไม่ไหว ก้าวเดินไป ออกไปหาความฝัน ที่ตัวฉันก้าวเดินอย่างตั้งใจ ใจ แม้มันจะเหนื่อยล้า ก้าวเดินไป ออกไปหา หนทางของวันใหม่คงจะถึงปลายทาง
สวัสดีครับทุกคน
ตั้งใจ
คลิปนี้ จะพาทุกคน
ฉันไม่สนคำใครเที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้
ไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว วัดศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีที่จังหวัดปทุมธานีนะทุกคน พอดีวันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะ เราก็ดีแวะ เติมน้ำมันหน่อยที่ปั๊มบางจากนะทุกคน นะฮะ ผมขับจากบ้านมาประมาณสักยี่สิบห้ากิโลนะมาถึง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะแล้วก็ เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไป ปทุมธานีนะ จากปั๊มน้ำมันก็อีกประมาณสัก สี่ห้ากิโล นะฮะประมาณสิบกว่านาทีนะทุกคนยังไงเดี๋ยวเดินทางไปเที่ยวกันนะฮะที่ วัด ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีนะฮะจะมีตลาดอยู่นะฮะเป็นตลาดวัดศาลเจ้าตลาดวัดศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีนะแต่ไม่แน่ใจว่าวันจันทร์ จะมีของขายมากน้อยขนาดไหนแต่ผมอยากจะขี่รถเที่ยวนะทุกคนยังไงติดตามฮะเดินทางกัน น่าจะมีงานรับปริญญานะที่นี่วันนี้ มีร้านขายช่อดอกไม้มี บัณฑิตใหม่ๆนะทุกคน วิทยาลัยการอาชีพ ศึกษาปทุมธานีนะ วันนี้น่าจะเป็นวันรับปริญญานะทุกคนคนเยอะเลย ถ่ายทุกคนดูบรรยากาศนะครับ เราเดินทางมาถึงแล้วนะทุกคน วัดศาลเจ้า ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนะทุกคน เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีศาลาเซียนแปะนะทุกคน แล้วก็ทางไปศาลเจ้าพ่อพุงเถากงริมน้ำนะ ฮะตอนนี้เราก็ถึงที่วัดศาลเจ้าแล้วฮะ เซียนแปะโรงสีนะที่นี่ แต่ว่า วันนี้ ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าหยุดนะฮะทุกคน วัดศาลเจ้าตลาดริมน้ำจะหยุดทุกวันจันทร์นะฮะถ้าใครจะมาเดินตลาดด้วยแล้วก็ไหว้พระทำบุญไหว้เซียนแปะด้วยแนะนำให้มาวันธรรมดาหรือเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์นะที่ไม่ใช่วันจันทร์นะทุกคน วันนี้ผมมานะ วันจันทร์นะฮะ พอดีจะมาขี่มอไซค์เที่ยวๆที่ วัดศาลเจ้านะจะมากราบพระแล้วก็มาไหว้เซียนแปะนะฮะ แล้วก็ อ่าจะมาเดินตลาดด้วยแต่ว่าตลาดปิดวันจันทร์นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินเล่นๆริมน้ำไหว้พระไหว้เซียนแปะ แล้วก็เดี๋ยวไปจุดไหนต่อติดตามฮะ แต่ถ้าใครจะมาเดินเที่ยวนะมาเสาร์อาทิตย์ดีกว่านะฮะร้านค้าจะเยอะนะทุกคน วันนี้ร้านค้า ไม่มีเพราะว่าหยุดวันจันทร์นะ เราเข้ามากับพระประธานในวัดศาลเจ้านะทุกคน พระพุทธรัตนมหาพรหมนะฮะหรือเจ้าสัวปากแดงนะฮะทุกคนพระประธานประจำอุโบสถมีอายุกว่าสองร้อยสามสิบห้าปีแล้วนะทุกคน ถ้าใครมาที่วัดศาลเจ้านะฮะเข้ามากราบองค์พระพุทธรัตนมหาพรหมนะทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคลนะทุกคน ศิลปะปูนปั้นบริเวณ ด้านนอกของโบสถ์บริเวณขอบประตูนะทุกคนขอบหน้าต่างนะโทษนะสวยงามมากเลยครับทุกคน แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะฮะหรือวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันจันทร์นะทุกคน ถ้าใครมาวันจันทร์ก็ จะพลาดอย่างผมนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบความเงียบๆนะฮะไม่ได้ต้องการมาซื้อของอะไรที่ตลาดริมน้ำหรือว่าอะไรครบๆนะฮะวันจันทร์นี่ <laughs> เงียบมากคลิปนี้ถือว่าถ่ายคลิปวันจันทร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าวันจันทร์เงียบขนาดไหนนะทุกคน ความเงียบของ วัดศาลเจ้าแล้วก็ ศาลเซียนแปะโรงสีนะฮะแล้วก็ตลาดริมน้ำนะทุกคน วันจันทร์นะฮะเงียบมากใครชอบความเงียบมาได้นะวันจันทร์ เดี๋ยวพาเดินไปเที่ยวบริเวณริมริมน้ำนะทุกคน ใครชอบความเงียบนะมาได้ นี่นะตรงนี้จะเป็นโป๊ะริมน้ำนะ อ๋อมีร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดอยู่นะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินเที่ยวริมน้ำชิวๆนะ นี่นะทุกคน ใครอยากจะมานั่งชิวริมน้ำนะ เงียบๆเลยบรรยากาศ วันจันทร์นะ มาได้เลย มาให้อาหารปลาได้นะทุกคน นี่นะฮะ นี่นะฮะก็จะมีปลาเยอะเลยนะพอดีมี น้องเขานั่งให้อาหารอยู่เราเลยมาขออนุญาตถ่าย ตอนน้องเขาให้อาหารปลานะทุกคนนี่ ใครมาวันธรรมดานะฮะ ที่ไม่ใช่วันจันทร์ตลาดก็เปิดนะฮะแต่ผมมาวันจันทร์ฮะก็จะมีความเงียบความสงบนะทุกคนใครชอบความเงียบสงบมาเลยนะฮะวันจันทร์ ไม่มีคนเลย มาไหว้พระ ไหว้เซียนแปะแล้วก็นั่งรับ ความเงียบความชิลนะฮะ บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทุกคนมาให้อาหารปลาได้ บรรยากาศชิลๆวิถีริมแม่น้ำนะทุกคน ก็จะมี วิถีคนขับเรือนะฮะ บริการเรือ ไม่ใช่บริการเรือดิน่าจะกลับมาจากขายของหรือไปจับปลามานะทุกคน เห็นมีกระมังปลานะ วิถีชีวิตริมน้ำครับทุกคนคลาสสิกมาก เมียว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 นอนฟังเพลงสบายเลยนะเหมียวนะ เมียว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  เมียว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  โอ้โชคดียังเจอร้าน ตุ๊กเกี๊ยวกรอบ เจ้าแรกวัดศาลเจ้าเปิดอยู่ร้านเดียวนะทุกคน <laughs> มาแล้วต้องกินหน่อยเดี๋ยวพี่เอาให้ผมกล่องนึงนะครับ <laughs> นี่เปิดอยู่ร้านเดียวนะวันนี้ <laughs> ปกติวันจันทร์ตลาด ร้านจะปิดนะเปิด เฉพาะบางร้านมั้งผมไม่แน่ใจแต่ว่าตลาดหยุดทุกวันจันทร์นะทุกคนพอดีเดินมาจากริมน้ำเห็นพี่ก็ทอดอยู่ นี่นะฮะร้อนๆเลยเดี๋ยวว่าจะลองอุดหนุนเขานะ อร่อยไหม นี่นะตุ๊ก เกี๊ยวกรอบเจ้าแรกวัดศาลเจ้านะทุกคน มาพอดีจังหวะพี่เขากำลังทอดอยู่พอดีเลย เดี๋ยวทานเกี๊ยวกรอบ กับปอเปี๊ยะ ลองท้องหน่อยนะฮะตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยว ไปเดินเที่ยวกันต่อทุกคน ได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวไปนั่งชิมริมน้ำกันนะ นี่นะฮะร้านเจ๊มนกุ้ยช่ายเจ้าเก่าวัดศาลเจ้านะฮะเราไม่ได้ทานฮะวันนี้ ร้านหยุดนะฮะ เจ๊มนของดีเมืองปทุมนะฮะถ้ามาที่นี่ต้องมาทานนะฮะกุ้ยช่ายนะทุกคนแต่ว่าร้านหยุด อดทานเลยเรา นี่นะทุกคน ร้านเจ๊มนกุ้ยช่ายนะ ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าไม่ใช่วันจันทร์นะ แต่ว่าเอาให้ชัวร์คือวันเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะฮะร้านนี้มาที่วัดศาลเจ้านะฮะต้องมาทานนะฮะกุ้ยช่ายร้านนี้นะทุกคน วันนี้เราไม่มีบุญได้กินกุ้ยช่ายที่วัดศาลเจ้า เพราะว่าเป็นวันจันทร์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปทาน อ่าปอเปี๊ยะก็ได้นะทุกคน ฮะทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีแล้วนะทุกคน นี่นะฮะบริเวณด้านหน้านะ ที่นี่เปิดทุกวันนะเดี๋ยวเราไปถามข้อมูลน้องกันดีกว่า สวัสดีครับ อ่าศาลเจ้าวัดศาลเจ้านี้เปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันค่ะพี่เปิดตั้งแต่ห้าเอ่อเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ๋อ อ๋อก็คือเปิดทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็จะมีรูปปั้นของอากงเซียนแปะ
มีรูปปั้นของอากงเซียนแปะแล้วก็เจ้าพ่อพุงเถากงค่ะ
อ๋อก็คือที่เดียวกันเลยฮะ
ใช่ค่ะ
เจ้าพ่อปุนเถากงด้วยแล้วก็เซียนแปะด้วยเนาะ
ค่ะเจ้าพ่อจะเป็นเอ่ออาจารย์ของเซียนแปะ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้มงคลชุดบูชานะฮะมีชุดละ มีหลายราคานะฮะทุกคน
สี่เก้าแล้วก็มีเก้าเก้าพี่เริ่มต้น
นี่นะทุกคนใครมาบริเวณนี้ก็ตามจิตศรัทธาเลยนะทุกคนใครจะมาขอพรขออะไรกับเซียนแปะนะทุกคนก็บริเวณนี้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายด้านหน้าก่อนนะทุกคน คือบริเวณศาลเจ้าเนี่ยก็จะติดกับริมแม่น้ำเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบริเวณ ศาลเจ้าและด้านหน้านะทุกคน นี่นะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะทุกคน ก็จะมี รูปหล่อของอากงเซียนแปะโรงสีอยู่นะทุกคน ใครมาบริเวณวัดศาลเจ้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้านะฮะทุกคน มาบูชาขอพรกับ อากงเซียนแปะโรงสีได้นะฮะ แล้วก็จะมี อีกหนึ่งที่คือ อ่าศาลเจ้าพ่อปุงเก่าปุงเถากงนะ เทียนกัวซือฮกนะทุกคนถ้าอ่านผิดยังไงกราบขออภัยด้วยนะทุกคนนี่นะฮะบริเวณด้านหน้าศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าเลยนะทุกคน ขออนุญาตพี่เขาถ่ายแล้วนะ นี่นะก็จะอยู่บริเวณ ริมแม่น้ำเลยนะ สมัยก่อนการคมนาคมตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเลยนะทุกคน สมัยก่อนที่ เริ่มมีศาลเจ้านะคนจีนก็มาค้าขายบริเวณนี้นะฮะ นี่นะจอดเรือบริเวณนี้ก็จะมาสร้างนะฮะนี่ ศาลเจ้าพ่อปุงเถากงวัดศาลเจ้าปทุมธานีนะทุกคนยิ่งใหญ่มากเลยนะ นะฮะเราได้เดินมาถึงแล้วนะบริเวณศาลเจ้าพ่อ วัดศาลเจ้านะทุกคน ฮะตอนนี้เราเดินลงมาบริเวณโป๊ะริมแม่น้ำนะฮะ จะถ่ายทุกคนชมบรรยากาศนะฮะนี่คือป้ายของศาลเจ้าพ่อปุงเถากงวัดศาลเจ้าปทุมธานีนะทุกคน นี่นะฮะเป็นบริเวณ วัดศาลเจ้าที่ติดกับ ริมแม่น้ำเลยนะทุกคน ตรงนี้ขึ้นกับเทศบาลตำบลบ้านกลางนะฮะ อำเภอเมืองปทุมธานีนะทุกคนสวยงามมาก แล้วก็ นี่เป็นบริเวณริมน้ำเหมือนกันนะทุกคน บรรยากาศ ลมรื่นลมพัดเย็นมากเลยนะทุกคน นี่นะฮะใครชอบความเงียบความสงบนะวันนี้วันจันทร์ พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะฮะ บริเวณริมน้ำ ด้านหน้าศาลเจ้านะฮะทุกคนด้านหน้าวัดศาลเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปกันที่บริเวณ ด้านหน้า ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าวัดศาลเจ้านะทุกคน อ่าใครมีเวลานะฮะมาเที่ยวได้นะฮะวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันจันทร์นะทุกคนวันจันทร์ตลาดปิดนะ <laughs> เหมือนผมวันนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรได้มากราบพระมากราบเซียนแปะแล้วก็มานั่งรับลมเย็นๆบริเวณริมน้ำนะทุกคน ใครชอบความเงียบความสงบมาได้นะฮะวันจันทร์มานั่งเงียบๆอยู่บริเวณริมน้ำได้นะฮะ แต่ก็ยังมีร้านเปิดนะยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดอยู่แล้วก็มีร้านขนมบางร้านเปิดอยู่นะทุกคนก็ไม่อดแน่นอนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย